กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Yellow Bandito Bandana นะครับ เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ของฟรีชิ้นนี้อยู่ใน EVENT ของ twenty-one Pilot นะครับ ของฟรีชิ้นนี้ลักษณะจะเป็นผ้าปิดปากสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีคำว่า twenty-one Pilot แปะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับ แต่วิธีการเอาค่อนข้างที่จะยากกว่าชิ้นอื่นๆนะครับ ไปดูวิธีการเอา Yellow Bandito Bandana กันเลยนะครับ อย่างแรกให้เราเข้า map Creature of Sonaria นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ให้ใต้คลิปให้นะครับ อย่างต่อไปเราต้องทำการหา Runes และ Object นะครับ ดูได้ทางด้านมุมซ้ายนะครับ ซึ่งจะโชว์ภารกิจทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมขออธิบายคร่าวๆนะครับ โดยการขึ้นแผนที่ให้ดูนะครับ นี่ก็คือแผนที่ของ Runes ทั้ง สาม อันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เมื่อเราเก็บ Runes ทั้งหมดให้มาตรงแผนที่นี้เลยนะครับ เพื่อวาร์ปประตู portal นะครับ เพื่อที่จะไปเอา Object ที่เหลือนะครับ ต่อไปเป็น Object ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ลองหาดูนะครับ ผมอธิบายเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ความจริงมันยากมากเลยนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมสอนไม่ค่อยละเอียดนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาแล้วนะครับ แต่ผมจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ เสียงแหบยังไงขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเราทำภารกิจครบทั้งหมดก็จะได้แบตทันทีเลยนะครับ ก็คือได้ของฟรีแล้วนะครับ ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผมเสียงแหบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณตีหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ามี EVENT อะไรเพิ่มเติมผมจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบนะครับ ก็วิธีการเอา Yellow Bandito Bandana ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ